สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ย่าหนิงจะให้อาหารไก่นะคะ มาให้อาหารไก่ โอ้ยตากกล้วยด้วยนะคะฮะตัวนี้ไม่ถึงร่มเลย แดดไม่ส่องถึงเลย ต้องได้เอาเข้าไปอีกแล้ว ตัวนี้ไม่ถูกแดดเท่าไหร่ อ้าว ต้องได้เอาไม้พาดไปนู่นแหละเนาะ อ๋อ ไม่ค่อยถูกแดดนะ ตัวนี้ต้องย้ายที่นะ นะคะ นี่ตากกล้วยนะคะ อ่ะเอาอาหารไปให้ไก่ก่อนนะคะ เป็นไงคะ ไก่ไม่ไข่หลายวันแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับไก่นะคะ ไก่ไม่ไข่เลยนะคะ ตั้งแต่เป็นอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ไก่ไม่ยอมไข่เลยค่ะ มาให้อาหารก่อนนะคะ หมดหรือยัง ยังไม่หมด แต่ทำไมไม่ไข่ เดี๋ยววันนี้จะไข่หรือเปล่า ก็อาหารก็ให้เต็มอิ่มอยู่ แล้วทำไมไม่ไข่เรา นี่อาหารไม่ได้ขาดเลย นะ นี่ให้ประจำเลยนะคะ อาหารมีเพียบเลยนะ ทำไมไม่ไข่นะ แปลกจริง แปลกจริง แปลกจริงจริง มาดูสิคะ ไม่ไข่นะคะ ดูยังไงก็ไม่ไข่นะคะ ทำไมเนาะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ ไม่ไข่ได้เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับไก่เนาะ ไก่ทำไมไม่ไข่ โอ้ยแปลกจริง นี่น้ำก็มี อาหารก็มี ไม่ขาดเลย แล้วทำไมไก่ไม่ไข่เนาะ ต้องได้ไปปรึกษาไอ้เกษตรแล้วล่ะค่ะ หน้าก็แดงแดง ดูสิ หรือว่าอะไรมากินไข่มันหมดเหรอ ถ้าว่าอะไรมากินไข่ก็น่าจะเห็นเปลือกไข่มั่งนะคะ แต่นี่ไม่เห็นอะไรเลย เปลือกไข่ก็ไม่มี ไม่เห็นวี่แวว ไม่เห็นวี่แวว ไม่เห็นลักษณะของการที่มีอะไรมากินเลยนะ แต่ทำไมถึงไม่ไข่ล่ะ อืม ก็แปลกจริงนะ หรือว่ามันหมดหมดไข่แล้วเนาะ ถ้าหมดไข่แล้วก็รู้โอ้ยไม่ไหวแล้ว ให้อาหารซื้ออาหารมาตั้งสี่ร้อยกว่าบาท ยังไม่คุ้มค่าเลย แต่ก่อนยังได้กินทีละฟองสองฟอง แต่นี่ไม่มีไข่เลย แล้วจะทำยังไงทีนี้ อ้าว ก็คงให้หัวอาหารเสร็จแล้วก็ถ้าไม่ไข่ก็คงพอไม่ซื้ออีกแล้ว อืม เข้าไป เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ไข่ ดูสิ เป็นอะไรทำไมถึงไม่ไข่ โอ้ย แปลกจังเลย ก็สมบูรณ์อยู่หน้าก็แดงแดงนี่ ทำไมไม่ไข่เนาะ ดูหน้าสิ แดงเป่งเลย อ๋อ แล้วทำไมไม่ไข่เป็นอาทิตย์แล้ว โอ้ย แปลกเด้ หรือว่ามีอะไรมาเอาไปกินวะ ก็ไม่เห็นวี่แววนะ เอาเข้าไป อ่ะ รอดูพรุ่งนี้อีก หรือว่า เอ่อ หมดไข่แล้ว เข้าไปเด้อ เข้าไปเด้อ หมดไข่หรือยังก็ไม่รู้ ปิดก่อนนะคะ วิธีการปิดก็ง่ายๆ เรียบร้อย ไก่ไม่ไข่ โอ้ย ทำไมเนาะถึงไม่ไข่เนาะ อาหารให้ประจำอยู่ยังไม่ไข่เลย น้ำก็มีอาหารก็มี อะไรมาขโมยไข่ไปกินก็ไม่รู้ ถ้าว่าขโมยมันก็ต้องเห็นทางเข้า เดี๋ยวนี้ไม่เห็นทางเข้าเลยนะ จะเข้าด้านไหน แล้วเปลือกมันอะไรก็ไม่เห็นอีก มันก็คงหมดไข่เลยค่ะ แย่แล้ว แย่แล้ว ไก่ไม่ไข่ ต้องไปปรึกษาเกษตรแล้ว ทำไมถึงหมดเร็วจัง ยังไม่ถึงสามปีเลย ไก่มันไข่กี่ปีก็ไม่รู้เนาะ เพิ่งได้สองปีนะคะ อ่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ